กิ่งไม้กำลังไหวเอ็นอยู่ในป่านะครับ นี่เป็นการ รอช้างป่าข้ามถนนครับ หาก ขับรถผ่านไปมาแล้วสังเกตเห็น ใบไม้ไหวแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ามีช้างป่ากำลังจะออกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้หาเจอได้ง่ายๆนะครับ ค่อยๆโผล่หน้ามาแล้วครับ เป็นแม่พังนะครับ ท้องค่อนข้างป่องนะครับ น่าจะมีลูกหรือเปล่านะครับ เดินนำหน้ามาแล้วนะครับ มาดูว่าช้างที่ตามมา จะเป็นใครนะครับ ค่อยๆโผล่มาแล้วครับ นี่ครับ ตามมาด้วย ช้างพายครับ นั่นก็คือ พระเอกนะครับ ตัวตึงอีกตัวหนึ่งครับพลายเมฆาครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ นี่ครับ พลายเมฆาครับ แม่พังใช้งวงแตะกันนะครับ หลังจากที่มาพบเจอกันนะครับพฤติกรรมแบบนี้เห็นได้บ่อยๆนะครับ แม่พังค่อนข้างรัก ใคร่ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับในโขลงช้างนะครับ พวกเขาอยู่กันได้ด้วยความรักครับ มีช้างพายตามมาอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูว่าคือใครนะครับ พายโวยวายนั่นเองนะครับ นี่ครับมารวมกันกลางถนนแล้วครับ มียอดตัวตึงอยู่สองตัวครับก็คือพายโวยวายและพายเมฆาครับ นี่ครับพายโวยวายนะครับ ใบหน้าตึงตลอดแล้วครับ ยอดตัวตึงครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ พายโวยวายก็ดู นิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับพายเมฆานี่ แววตายังเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ครับสะบัดซ้ายสะบัดขวาแล้วครับ นี่ดูโฉมหน้าชัดๆแล้วครับ พร้อมบวกครับ ตอนนี้ยืนอยู่กลางถนนนะครับ เรียงกระดานกันสวยงามครับ ขณะที่พายโวยวายระหว่างหลังนะครับ เดินวนรอบๆครับ เป็นบันทึกในช่วงเวลาเย็นนะครับ ถนนฝั่งปราจีนนะครับ เมื่อประมาณ ปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่แล้วนี่เองนะครับ แอดมินก็เพิ่งมีโอกาสได้นำมาเสนอครับ ตอนนี้พายโวยวายกระแทกไปที่หลังของแม่พังแล้วครับ หยอกกันเล่นแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศของ ช้างโขงครับดึงหางเล็กน้อยครับ นี่ครับเกี่ยวหางเล็กน้อยครับหยอกล้อกันครับ ตอนนี้ยืนกันเต็มถนนแล้วนะครับ รถยนต์ก็ จอดนะครับไม่มี ใครกล้าขับผ่านแล้วครับ นี่ครับสมาชิกภายในครอบครัวนะครับ มีเหล่ายอดตัวตึง มาพร้อมหน้าครับ นี่ครับเล่นกันสนุกสนานครับ จากนั้นก็ พากันเดินกลับเข้าไปในป่านะครับ มาโชว์ตัวแค่ ช่วงระยะเวลาไม่นานครับ เป็นช่วงเวลาดีๆครับไม่ได้เจอพลายโวยวายมานานมากเลยนะครับ รวมทั้งพลายเมฆาด้วย กลับมาอยู่ในโขงช้างนะครับ แม่ปะแหลกเป็นตัวสุดท้ายครับ ที่เฝ้าระวังภัยแล้วก็
ตัวนี้น่าจะ
ยืนคุมเชิงอยู่ครับ
น่าจะมีน้อง นะอ้วนๆ
จากนั้นก็เดินกลับเข้าไปในป่าครับ